ครูสเปเรสครับหมายเลขสิบสองครับจะเสิร์ฟครับ เกมจะเริ่มครับวันนี้คิวบาชุดแดงไทยมาเสื้อสีขาวนะครับ
คราวที่แล้วเราเอาชนะเขามาได้นะครับมาดูว่าวันนี้จะเป็นยังไงครับทีมไทย เราสู้กับตุรกีได้สูสีมากนะครับแตกต่างจากวันที่เจอญี่ปุ่น แต่ว่าปิดเซตไม่ลงเท่านั้นเองครับ
ครับเสิร์ฟมาครับครูซเอาบอลพลิกเน็ต อืมไม่ทันครับ คิวบา ได้ไปก่อนครับหนึ่งต่อศูนย์
วันนี้เราก็มีทัดดาวนะครับปลื้มจิตวิลาวันนะครับกับตันทีมนุสราแล้วก็มาริกานะครับเป็นผู้เล่นชุดแรก
อ่าครับเสิร์ฟข้ามมา นุสลาตั้งแล้วบอลเร็วครับเล่นงานได้เลยเป็นทัดดาวนึกแจ้งครับหมายเลขสี่ดาวรุ่งของไทย
วันที่เจอคู่แข่งสูสีสุดคือเจอตุรกีนั้นเรา มีจุดเด่นขึ้นมาคือเรื่องของบล็อกนะครับดีกว่าวันเจอญี่ปุ่นเยอะครับ
นุสลาเสิร์ฟครับ เซตขึ้นมาทางคิวบาขึ้นตียังได้ครับไทย นุสลาอีกครั้งหนึ่ง อ่อนอุมาครับตีอัดบล็อกเลย เป็นสองต่อหนึ่งครับ
เริ่มต้นใช้ได้ครับถ้าออนุมาเล่นได้แล้วนี่เราก็มีโอกาสนะครับ ทีมเวิร์กเรานั้นไม่เป็นรองอยู่แล้วครับ
เซตเร็วครับตีติดบล็อกยังได้ครับไทยเอาคืนไปครับยังได้อยู่คิวบา เซตตั้งขึ้นมา ตีไปติดนิดหนึ่ง อันเดอร์กลับมาครับนุสลาออนุมาตีอัดบล็อกออกครับไทยได้สามต่อหนึ่งครับ
ครับ ดูสดชื่นทีเดียวนะครับการออกสตาร์ท ไม่มีอาการเหนื่อยล้าให้เห็นครับ ขึ้นตีแล้วก็บล็อกออกไปเยอะครับ เป็นแต้มของเรา
ครับเสิร์ฟมา ตั้งขึ้นมาแล้วก็ตีเลยครับสวยงาม เบอร์ของคิวบาดูลำบากนะครับสีน้ำเงินพื้นสีแดงนี่ เลสคายครับหมายเลขหกนาทีตีลงไป จะมาเสิร์ฟครับทางหน้าบราซิโอ เสิร์ฟมาครับ ไทยรับบอลแรกดีขึ้นมาออกมาแม่เอื้อมไปหน่อยครับ มาครับคิวบาทำแต้มเสมอจนได้ครับสามเท่ากัน เซตขึ้นเอาแหมตรงนี้ ผู้ตัดสินบอกว่าเบิ้ลบอลนะครับนุสลา
บอล
คิวบา
บอลแรกมามันใกล้เน็ตมากนะครับ ทำให้จังหวะเซตนี่เซตยากครับ นุสราต้อมคำ
เสิร์ฟมาครับอ้าวพลิกเน็ตโอ้โหมีโชคครับแล้วเล่นบอลเร็วโอ้โห แม่ ตั้งบอลนุสลา ยังจังหวะยังไม่เข้ากันครับกับทัดดาว
กลายเป็นว่าเขานำเราสองแต้มแล้วนะครับจากที่นำอยู่ สามหนึ่ง
อือหือ เป็นเสิร์ฟเอาลงมาโหเสิร์ฟหนักมาก คิวบา under กลับมาแล้วขึ้นตีบอลข้ามมาก่อนครับ ปิยนุชตั้งมาแล้วหยอดครับโอ้ยังได้อยู่คิวบา อัดอีกทีหนึ่งฉลับแล้วออกไปครับ คิวบามาหกต่อสี่
นี่ครับ เซตมาแล้วก็ ตีลงเส้นเลย
เลสคายครับจะเสิร์ฟ เซตมาแล้วขึ้นตีเบาๆครับยืนดีครับคิวบา อ้าวก็เผินมาตบติดบล็อกครับเหนียวไทย อีกครั้งหนึ่งก็ยังได้บล็อกครับไทย เอาใหม่ครับเซตไหลหลังมาตีกันแม่ ตีไล่เส้นไปครับได้แต้มมาคิวบาเจ็ดต่อสี่ครับ ตอนนี้ถือว่าคิวบาก็ยังได้ทีนะครับบุกนวด ทำแต้มเลย เลสคายครับจะเสิร์ฟ เจ็ดต่อสี่แล้ว ตั้งมาหัวเสาตุ้มมือลาวันอัดลงไปครับ กัปตันกิฟครับมาแล้ว ห้าต่อเจ็ด ทัดดาวนึกแจ้งครับเป็นคนเสิร์ฟ เสิร์ฟมา ตั้งแล้วขึ้นตีลูกนี้ ได้ครับคิวบา แปดต่อห้าครับไปเทเลอร์ทำเอาครับ ครั้งแรกในเซตที่หนึ่ง
เมื่อเสียสีกันมาในช่วงต้นๆแล้วผลปรากฏว่าคิวบา ดีกว่าเราเล็กน้อยนะครับ ทีมไทยชุดนี้ก็รอโอกาสของนักกีฬารุ่นใหม่ๆที่เตรียมพร้อมจะ ค่อยๆพัฒนาฝีมือขึ้นมานะครับ เราก็มีวอลเลย์บอลลีกที่ มีระบบชัดเจนนะครับทรูวิชั่นส์ก็จะถ่ายทอดสดให้ติดตามชมกันว่า วอลเลย์บอลบ้านเรานั้นมีการพัฒนาการเป็นอย่างไรบ้างครับในแต่ละปี ตอนนี้ก็ต้องพยายามทำให้แต่ละสโมสรมีความใกล้เคียงกันให้ได้มากที่สุดครับ ก่อนแข่งโค้ชชอตนี่ก็ สั่งประชุมนะครับแล้วก็เก็บรายละเอียดครับกับการมองคู่แข่ง ว่าแต่ละคนผู้เล่นแต่ละคนของคิวบานั้นถนัดเล่นแบบไหนอย่างไรครับ
อ่าครับเสิร์ฟมาบอลแรกไทยรับดีครับ ตั้งมาทีหนึ่งหยอด ยังติดครับ วิลวันเซตขึ้นมาโอลมาตีโดนเน็ตอ่าไปโดนบล็อกครับแล้วก็ลงไป หกต่อแปดครับ คู่นี้ก็ต้องดูกันยาวๆครับคุณผู้ชมเพราะว่าสูสีครับ ใครพลาดนิดนึงนี่มีโอกาสเลย ขึ้นมาตีลูกนี้ตีออกไป ไปได้แล้วครับแป๊บเดียวไล่มาเหลือเจ็ดต่อแปดแล้วครับ
ก็มีแฟนๆวอลเลย์บอลชาวไทยนั้นเข้าไปโพสต์ใน Facebook นะครับ เจ้าของ แชมป์รายการเกมโชว์ครับแฟนพันธุ์แท้บอกว่าไทยจะชนะคิวบาได้ง่ายๆจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าเดี๋ยวดูกันครับ
ก็จะเสิร์ฟครับอาวาเลส นำอยู่เก้าต่อเจ็ดโอ้โห ไม่ทันจริงๆครับปิยนุชพยายามแล้วครับตรงนี้ ว่าคิวบาได้ไปครับสิบต่อเจ็ด ยังมีปัญหาเล็กน้อยกับลูกเสิร์ฟนะครับของคิวบาอยู่ครับ กลับมาแล้วหยอดอย่างได้อยู่ครับ ขึ้นตีเลยครับระดับนิดหนึ่งนุสราตั้งบอลเร็วปื้มจิตโอ้โหยังรับได้ปื้มจิตแทบลงไปเลยอ้าวแต่ผู้ตัดสินแม่ทำมือเป็น over net นะครับ โอ้โห เป็นแต้มของคิวบาครับสิบเอ็ดต่อเจ็ด
หน่อยเดียวมันเล่นยากขึ้นไงถูกไหมนะตื่นตัวให้เร็วขึ้นหน่อยแล้วก็ละเอียดช่วยกันรันหน่อยอย่าอย่านั่นเขาหน่อยเพราะว่าบอลมันมาได้ทุกทาง โอเคโอเค นิดเดียวนิดหน่อยนิดหน่อย
ภาพนี้เป็นคิวบานะครับแต่เสียงนี่เป็นเราครับ คือทีมงานรัสเซียคงไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับว่าไหนภาษาคิวบาที่เขาคุยกันอันไหนภาษาไทยครับ สวิตเชอร์เนี่ยอาจจะตัดไมค์ผิดนิดหน่อยครับ อ่าครับยังไม่เป็นไรครับยังยังมีโอกาสอยู่ สักสี่แต้ม ถ้ามาเป็นชุดนี่คิวบานี่สั่นเหมือนกันนะครับ
อ่าครับหยอดไปโอ้โห ได้ครับไทย แปดต่อสิบเอ็ดครับ
เอาละครับแต้มแรกมานะครับ ในช่วงนี้หลังจากเบรก นับหนึ่งได้ครับ
แปดต่อสิบเอ็ดแล้ว อ่าครับรับได้เซตขึ้นมาครับอยู่มาตีหัวเสาไทยยังได้อยู่ครับได้บุกนุสราเล่นเร็วโอ้โหตี โดนปลายนิ้วครับปลื้มจิต อีกครั้งหนึ่งครับคิวบาไทยยังเหนียวอยู่ครับ ออโนมาเคาะข้ามไปก่อน คิวบามาหัวเสาตีลูกนี้โดนเสาอากาศครับไทยได้แต้มเก้าต่อสิบเอ็ด
เอาละครับ ค่อยๆมาครับค่อยๆไป
เสิร์ฟมา คิวบาลำบากเลยครับต้องเคาะข้ามมาก่อน นุสลาให้มาออนุมาตีใส่ตัวไปเลยครับรับได้รับไป
สามแต้มรวดเหลือคะแนนเดียวตีเสมอแล้วครับ นี่ครับทีมเวิร์กเราดีจริงๆนะครับความเข้าใจกันครับ นุสรานั้นสร้างโอกาสให้เพื่อนเก่งมาก
เดอร์มาครับ เซตตั้งขึ้นตีลูกนี้ตีลงครับ เกลลามอสครับเสิร์ฟ โอ้เสิร์ฟออก โอ้เสิร์ฟไปไหนครับเกล อืมสิบเอ็ดต่อสิบสองครับ เพิ่มจิตเสิร์ฟมาบอลแรกรับดีครับคิวบาอ้าวเซตเบิ้ลเองครับ สิบสองเท่ากัน เพิ่มจิตเสิร์ฟมาครับเสิร์ฟดีครับโอ้ลงไป อ่าลงหรือเปล่าครับตรงนี้ผู้ตัดสินว่ายังไงครับ ได้ครับไทยได้สิบสามสิบสองครับ คะแนนแซงแล้วครับไทยแป๊บเดียว
นี่แหละครับทีมไทยที่หัวจิตหัวใจนั้นสุดยอดจริงๆครับคิวบาบอกขอเวลานอกหน่อยครับ
No le dé la vuelta al brazo, tiene el bloqueo bajito, tienes que matarlo.
ต้องโชว์โค้ชออสเลยนะครับเจ็ด คะแนนมานี่มา
Te cae en la formación, bloqueo bajito.
รวดเลยนะครับสิบสามแต้ม
Salta con calma, como tú veas, no le tienes que ir al bloqueo y trabaja por arriba de ella.
เข้าไปแล้ว นี่ครับอย่างที่ บอกสีครับอยู่ที่จังหวะใคร จังหวะมัน
Más tranquilidad con el pase, no te apures. Desde que tú saliste para allá, sabía que te iba a pasar para la uno. Ya sabía, no, tranquila, con calma, pero hay que recibir. Vamos a salir de rote este, vamos, viene, vamos. Vamos a meterle punto.
อ่าครับมาดูกันต่อ คิวบาไหลหลังมาเล่นหัวเสาติดบล็อกครับโอ้โห เซตตั้งมาฝั่งนี้บ้างตีไปติดบล็อกไทยนิดหนึ่งครับแล้วก็ลงไปสิบสามเท่ากัน
เซตขึ้นมาแล้วก็ตีใส่เลยครับ บล็อกเราอยู่ห่างนะครับห่างจากเน็ตมากไปหน่อยครับ ปัดดาวนึกแจ้ง
อ่าครับยันกัน under มาโอ้โห
โอ้สุดยอด
<laughs> เยี่ยมครับจังหวะนี้ของไทย
ตัวเล็กกว่าครับแต่จังหวะดีกว่าครับ นุสราครับเสิร์ฟ
อ่าครับเซตตั้งมาใหม่ ขึ้นตีลูกนี้โอ้โห ตีหนักครับคิวบาทานาปาซิโอ
สิบสี่เท่ากันครับ ครับเขาเสิร์ฟเรามีโอกาสที่จะตั้งมาตีนะครับ ปาลาซิโอนะครับเสิร์ฟ
อ่าครับเซตอีกครั้งหนึ่งไหลมาตีติดบล็อกออกไปครับอนุมา ไม่ได้แต้มครับไทยครับ สิบห้าสิบสี่นะครับ
อนุมาเสิร์ฟครับ
โอ้เสิร์ฟมาตรงนี้ยังรับได้ครับบอลแรก ขึ้นมาตีลูกนี้ไทยเหนียวครับปิยนุช เอามาจากด้านหลังออกมาโอ้โหตีไปแม่คิวบาดักทันมาดีครับ โอ้เลยบล็อกได้เลยคิวบาสิบห้าเท่ากัน
อุตส่าห์มาจากข้างหลังเลยนะครับอนุมา นี่ครับ ตั้งขึ้นมาโดยมาริกาแล้วก็โอ้โห สุดท้ายบอลกระดอนกลับมาหาตัวเธอ ไม่ข้ามด้วยนะครับ ไปโดนแถบเน็ต
เสิร์ฟมาครับ ทางด้านคิวบาตั้งบอลเร็วตีลูกนี้ครับทัดดาว เอาใหม่ที่หนึ่งเคาะข้ามมาวากัส ไหลหลังมาตีบอลโค้งต้องช่วยครับคิวบา เคาะข้ามมาก่อน นุสราตั้งมาแล้วตีลูกนี้ <laughs> ติดนิดนึงครับยังงัดกลับไปได้ครับ อีกทีหนึ่งก็คิวบาโอ้โหวันสิบสามครับเกล สิบหกสิบห้านี่ครับสูสีจริงๆครับคู่นี้
เวลานอกทางเทคนิคแล้วหารแค่แต้มเดียวเท่านั้นครับมิฉะนั้นเป็นแมตช์ที่ เดี๋ยวดูครับจะเป็นยังไงครับ แมตช์นี้ไม่จบง่ายๆแน่
Espera y sale a buscarlo para que no me dé la vuelta al brazo. Va a movimiento técnico correcto. Cada vez que tú te para arriba, saben que no puede tocarte la bola. Lo otro, hay que estar lista a recibir. Si nosotros logramos recibir siempre y poder jugar como que como estamos haciendo, no hay dificultad. Tiene que estar a la viva. Los extremos, vuelvo a repetir, los extremos,
ออโดมา นั้นทำไปห้าคะแนนแล้วนะ
cuando se van adentro hay que entrar.
ครับวันนี้
Y nos van a atacar por las líneas. Y hay que meterse abajo a la defensa. Y el número seis tiene, seis tiene que estarse moviendo siempre constantemente.
ความผิด พลาดเองนั้นเท่ากันเลยนะครับฝ่ายละห้าครั้ง
Regresar y virar. Y los contraataques aprovecha por el medio.
มาสคอตของ
Vamos, viene.
รายการครับ ที่รัสเซียเขาจัดขึ้นมา มีมาสคอตแล้วก็ต้องมีพริตตี้
Технический тайм-аут завершен. End of the second technical timeout.
Потрясающий по накалу первый сет. Давайте поаплодируем командам за этот уровень мастерства, который они демонстрируют на площадке.
กัปตันทีมเสิร์ฟนะครับ เดมาร่า เลสเค
ขึ้นมาตีครับยังได้อยู่ อีบาหลอกหยอดไทยยังไวครับ ขึ้นออนมาตีเบาๆครับ ตั้งมาแล้วอีกครั้งเลสเคหยอดมายังติดบล็อกอยู่ ซ้ำอีกทีหนึ่งยังได้ครับปิยนุช นุสลัดตั้งมาแล้วก็ตีลงไปวิลาวัน สิบหกเท่ากันครับ
กัปตันทีมครับวิลาวัน ก็ต้องมาแบ่งเบาภาระของอนุมาบ้างครับ
อ่าครับมาใหม่ ตั้งขึ้นมาแล้วขึ้นตีลูกนี้ ยังได้อยู่ทัพไทยไหลหลังมามาเลกา ตีลายเส้นลงไปครับ สิบเจ็ดต่อสิบหก อ่าครับอันเดอร์มาตีลูกนี้ไปติดบล็อกครับ
สิบเจ็ด เท่ากันนะครับเป็นช่วงเวลาที่ต้องเน้นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับทั้งสองทีม เขาเสิร์ฟเสียครับ นะครับเรานำเป็น สิบแปด สิบเจ็ด แล้ว
มาริกากันทองครับจะเสิร์ฟไทยน้ำสิบแปดต่อสิบเจ็ด เซตขึ้นมาตีลูกนี้ติดบล็อกครับโอ้โหเดบล็อกออกไปไม่ทันครับปิยนุช สิบแปดเท่ากัน
อุตส่าห์บล็อกได้แล้วครับแต่ว่าบล็อกแล้วไม่สามารถคุมทิศทางได้ครับสำหรับ ปลื้มจิต เป็นคนที่โดนบอลนะครับ โอ้โห
โอ้โห สิบเก้าต่อสิบแปดนะครับ อืม เซตมา ขึ้น ตีตรงนี้ครับยังตีบอลโค้งไทยยังรับได้ครับ ปีนุชโยนมาแล้วก็เหาะขึ้นมาตีแม่มาริกา แม่ โอ้โหแต่ไทยได้แต้มครับสิบเก้าเท่ากัน
อารมณ์ดีจริงๆครับนักกีฬาไทยนี่ ทุกชาติเห็นแล้วก็ชอบครับ ไม่รู้คุยอะไรกันขำตลอด
อืม
ถ้าออกนี่ยิ้มตลอดครับเป็นเรื่องดีครับน่าชื่นชม สถานการณ์จริงๆแล้วเครียดนะครับตอนนี้
เซตมาครับขึ้นตีที่บราซิลโอ้โหติดบล็อกลงไปเต็มๆครับ ยี่สิบสิบเก้า อืมเสิร์ฟมาเอารับไม่ดีครับล่าเบิ้ลไปแล้ว
Time out by Cuba.
ยี่สิบเอ็ด สิบเก้า นะครับโอกาสของเรามาก่อนเขาครับ ชิงนำก่อนแล้วครับ
โอ้นำสองแต้มครับยี่สิบต่อสิบเก้า เสิร์ฟมาครับ ตั้งแล้วขึ้นหยอดโอ้ยังได้อยู่ครับ บาลเร็วครับปลื้มจิต หยอดมาลูกนี้ยังลองไว้ได้ อีกทีหนึ่งครับโอ้โหเท้าไปพันลงมาแล้วแต่ยังติดบล็อกครับ
นี่ครับ เคาะลงไปง่ายๆเลยครับ
Обратная замена сборной Таиланда. На площадку возвращается тринадцатый номер Нуцара Сампун и, и пятнадцатый номер Малика Кантон.
อ่าครับตีลูกนี้โอ้สวยครับปลื้มจิต เริ่มจะเสิร์ฟมา เซตบอลขึ้นมาแล้วตีติดบล็อกครับเอาใหม่ทีหนึ่งนุสลา ให้กับออนุมาตีบ้าตรงนี้ครับโอ้โหลงไป แต้มเริ่มห่างครับยี่สิบสามยี่สิบครับ เสิร์ฟมา เซตตั้งไว้แล้วขึ้นโอ้โหตีไทยยังได้ครับงัดขึ้นมาใหม่ เล่นเลยติดบล็อกครับโอ้โหรีบร้อนครับคิวบาโดนเลยครับ set point ครับ
เอาละครับคะแนนเดียวครับไทยจะได้เซตแรกจากคิวบามาแล้วนะครับ ลูกเสิร์ฟกดดันได้หรือเปล่า
เสิร์ฟมาครับ ตั้งย้อนหลังกลับมาแล้วตีลูกนี้โอ้โห เอาไทยขออีกทีเดียวครับอรุมา
โอ้โห
ตีลูกนี้ออกไปครับโอ้โหน่าเสียดาย ยี่สิบเอ็ดต่อยี่สิบสี่
ยังมีโอกาสอยู่นะครับทีมไทย เราขออีกแต้มเดียวเท่านั้นนะครับเพื่อเซตแรก
ตั้งขึ้นมาครับแล้วก็ตีลูกนี้ ยังได้ครับทางคิวบา ย้อนหลังไปหน่อยต้องเคาะข้าม เน้นๆครับเน้นๆครับโอ้โหเอามา เอาแล้วยี่สิบห้า ยี่สิบเอ็ดครับไทยนำแล้วครับในเซตที่หนึ่งครับหนึ่งต่อศูนย์เซตครับโอ้โหเล่นเหนื่อยครับ เกมนี้ยังสูสีนะครับแต้มแบบนี้ถือว่า ยังประมาทไม่ได้ครับ
กว่าจะได้เซตแรกนะครับก็ถือว่าเหนื่อยเหมือนกันครับเพราะฉะนั้นเซตที่สองต้องละเอียดแบบนี้ครับ เราอาจจะไปพลาดในช่วงปลายเซตในการเจอกับตุรกีครับแต่วันนี้ทำได้ในการเจอกับคิวบาครับนำหนึ่งต่อศูนย์นะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่มาชมกันต่อครับว่าไทยจะได้เซตที่สองหรือเปล่า